นิทานสอนใจ by ปลื้มสนับสนุนโดยมูลนิธิ เอส ซี จี โครงการเด็กช่างสร้างชาติ สวัสดีครับนี่คือช่วงนิทานสอนใจจากปลื้มครับผมจะเป็นช่วงที่ผมนำนิทานที่ผมแต่งขึ้นมาเนี่ยมาเล่าให้ฟังเพื่อให้แง่คิดกับวัยรุ่นและผู้ใหญ่นะครับผมและสำหรับเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องเด็กช่างกับสาวขายไอติมสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักของคนสองคนเรื่องราวจะเกี่ยวกับอะไรเอ้าไปชมกันเลย
อืม ฮ่า อืม เมื่อไหร่ เขาจะมาอีกนะ เขาคนนั้นน่ะ อืม เหม่อและบ่นอะไรกับตัวเองไม่ทราบจะเพื่อนรัก อ้าว เธอเองเหรอ เป็นยังไงบ้างล่ะ ได้ข่าวว่าสอบติดมหาวิทยาลัยแล้ว ดีใจด้วยนะ ฮิฮิขอบใจจ้า ว่าแต่แอบเห็นเธอนั่งเหม่ออยู่ตั้งนานแล้ว เธอเป็นอะไรไปเหรอ บอกฉันทีสิ คือฉันกำลังแอบชอบคนคนนึงอยู่น่ะ ว้ายจริงสิ ดีจังเลย เธอมีคนที่ชอบอยู่ด้วย ว่าแต่ เขาเป็นคนแบบไหนเหรอ นี่ฉันก็กำลังรอเขาอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมาอีกหรือเปล่า เพราะเขาอะชอบมาซื้อไอติมที่ร้านฉัน จริงดิ ไม่แน่นะ วันนี้เขาอาจจะมาก็ได้ เพราะฉันอาจเป็นเทพธิดาแห่งความรักของเธอก็ได้ <laughs> อืมอืม อ่ะนั่นไง นั่นไง เขามาแล้ว มาแล้วจริงๆด้วย ไหนไหนไหนขอฉันดูหนุ่มที่เพื่อนรักฉันหลงเป็นบุญตาหน่อยสิว่าเป็นยังไง ฮะ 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 ไอ้เจ้าคนนี้เนี่ยนะ
เอาวานิลาใส่คนครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ไว้มาอุดหนุนอีกนะคะ ฮ่าเมื่อไหร่จะได้คุยกับเขาอีกนะ โอ้ยตายแล้ว ทำไมเธอถึงไปชอบคนแบบนี้ บ้าหรือเปล่า เอ้า ทำไมล่ะ เขาไม่ดีตรงไหนล่ะ ดูท่าทางหน้าตาก็รู้แล้วว่าแบบนี้น่ะ มันอันธพาลชัดๆ เธอจะไปคบกับพวกคนแบบนี้ได้ยังไง น่ากลัวจะตายชัก แหม เธอไม่รู้ถึงความน่ารักของเขาหรอก หน่อย ยายเพื่อนตาถั่ว เฮ้ย มานี่เลยมานี่เลย ฉันจะทำให้เธอตาสว่างเอง เอ๊ะ จะพาฉันไปไหนหรอ สายตาของฉันเนี่ยไม่ผิดพลาดแน่นอนว่าคนแบบนั้น ดูยังไงก็ไม่ใช่คนดีแน่อย่ะ อะ อะนั่นไง เจอแล้ว เจอแล้วจริงๆด้วย เฮ้ย ดีใจจังเลยอะ ฉันจะตามหมอนั่นไป แล้วเธอจะได้เห็นว่าท่าแท้ของคนแบบนี้เนี่ยนะ มันเป็นยังไง อะ เขากินไอติมหมดแล้ว ดีใจจังเลย ไม่เห็นจะน่าดีใจเลย
อืม เอาละ
ว้าวเท่จังเลยเท่จังเลยยายบ้าเห็นไหมคนดีๆเขาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วแบบนั้นหรอกฉันไม่ยอมให้แกหนีไปได้หรอกเพื่อเพื่อนที่แสนดีและไร้เดียงสาของฉันนี่เฮ้ยอยากไปนั่งซ้อนท้ายเขาจัง เฮ้ยบ้าเอ้ยหลงกันจนได้แต่เห็นเจ้านั่นเข้ามาในซอยนี้ไปสงสัยเราต้องลองเดินหาแล้วล่ะจ้าจ้า ว่าแต่แถวนี้เนี่ยน่ากลัวจังเนาะก็ฉันบอกแล้วไงว่าเจ้านั่นดูยังไงก็ไม่ใช่คนดีมันก็ต้องมาอยู่ในที่ที่น่ากลัวแบบนี้แหละ
เฮ้ยน้องสาวมาทำอะไรแถวนี้จ๊ะ
ว้าวน่ารักใช้ได้เลยเนี่ย
ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะฮะไม่ใช่คนแถวนี้นี่
<laughs> ชื่ออะไรจ๊ะน้องสาว
เธอเธอฉันกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่เจ้าพวกอันธพาลที่จะไปไหนก็ไปเลยอย่ามายุ่งกับพวกฉันนะ
<laughs> โอ้โหแย่ไปในปากกล้าดีจริง
<laughs> เนอะแบบเนี้ยมันต้องเล่นด้วยสักหน่อยแล้ว มานี่มาเร็วมาเล่นด้วยกันมามาเร็วมา
อ้า
แหม
ว อย่านะ หน่อยแน่แกนี่แน่
ผู้หญิงน่าผู้หญิง ตบสักทีมั้งเว้น
นี่ไม่ต้องห่วงฉันเธอรีบหนีไป ทำยังไงดี
ชาชาชา ไม่ทันแล้วล่ะสาวน้อย
อย่า
อยู่นิ่งๆ
อย่าทำอะไรเพื่อนรักฉันนะ
แว่น แว่นอยู่นิ่งๆแว่นพอแล้ว
อ้าวอีบ้า
<laughs> ตะโกนไปเถอะเดี๋ยวต่อไปก็ถึงคิวเธอเองนะไม่ต้องห่วง โอ๊ย
ฮะ น้อยนะมึง อ้อ
คุณ คุณนั่นเอง เจ้านั่นมาได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะถอดเสื้อทำไม หรือว่ามันตั้งใจจะสานต่อเจ้าอันธพาลพวกนั้น ฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละรอฉันก่อนนะเพื่อนรัก อะ คุณ
เธอ ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ
อืม งั้นก็ดีแล้ว คราวหลังก็ระวังตัวด้วยนะครับ
อ่า สี่ปีต่อมา
ไว้เจอกันครับเจ๊
เฮ้ไม่เจอกันนานเลยนะว้าวเพื่อนรักนี่เองไม่เจอกันนานเลยเนาะใช่ใช่ก็เพราะว่าฉันน่ะต้องไปเรียนที่อื่นนี่นาและนี่ก็เพิ่งจบและได้กลับมาที่นี่ไง แล้วและและแฟนเธอล่ะเขาเป็นยังไงมั่งก็อย่างที่เห็นนี่แหละฉันโชคดีที่นอกจากเขาจะเป็นคนจิตใจดีและยังเก่งแล้วก็ขยันด้วย สมัยก่อนตอนที่เขาเรียนอยู่เขาเรียนสายอาชีวะทำให้เขาได้ทั้งความรู้และทักษะอาชีพไปด้วยกันและระหว่างเรียนเขายังได้ไปทำงานพิเศษควบคู่ไปด้วยช่วยทำให้เขามีความชำนาญในการซ่อมรถตั้งแต่เรียนเขาเลยมีเงินเก็บช่วยเหลือที่บ้านและส่วนหนึ่งก็มาเปิดร้านของตัวเองด้วยบวกกับเขาเป็นคนขยันตอนนี้การงานก็เลยรุ่งเรืองมีลูกค้าเข้าเต็มร้านเลยล่ะนี่แหละเสน่ห์ของเขาทั้งเก่งทั้งขยันยืนได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งใครทั้งนั้นแถมตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเรียนต่อปริญญาโทด้วยนะเฮ้ยที่รักของฉันเนี่ยเท่สุดๆเลย อืมว่าแต่ว่า ทำไมตอนแรกเธอถึงมาตกหลุมรักนายคนนี้ได้ล่ะเอ๊ะพอโผล่มาเธอก็ชอบเขาแล้วแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะนี่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอเนี่ยอืมนั่นสินะฉันก็ไม่มีโอกาสได้เล่าให้เธอฟังเพราะโผล่มาเธอก็คานหัวชนฝาเลยงั้นฉันจะเล่าให้เธอฟังละกัน วันนั้นเป็นวันที่ร้อนมากๆ อ่า ร้อนจริงๆเลย แอบจิกไอติมตัวเองกินสักก้อนได้ไหมเนี่ยฮ่าร้อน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  พี่ฮะผมผมขอวานิลาหนึ่งลูกฮะได้เลยจ้าหนุ่มน้อย ขอให้อร่อยกับไอติมนะบ๊ายบาย งำงำงำ หืม เฮ้ย คนคนนี้ดูน่ากลัวจังแฮะ ไอติมไอติมไอติม เย็บเย็บยำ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 อะอะ อะ เออ ไอ ติม
อืม
ฮะ ตายแน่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 เด็กคนนั้นตายแน่ๆเลยทำยังไงดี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 
นี่หนุ่มน้อย ขอโทษทีนะ ที่เจ้ามอไซค์ของพี่มันแย่งไอติมหนูไปกินหมดเลย
เอ๊ะ
ป้า เดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อลูกใหม่ให้นะ เพราะฉะนั้นอย่าร้องไห้ล่ะ
เฮ้จริงเหรอฮะ
ฮ่าฮ่าจริงสิก็เจ้ามอไซค์ของพี่มันแย่งไอติมของน้องไปกินหมด เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องรับผิดชอบไง
เย้เย้เย้งั้นผมขอวานิลานะฮะ
โอ้จริงเหรอ พี่ก็ชอบกินวานิลาเหมือนกัน ดีเลยดีเลย ขอโทษครับ ขอวานิลาสองลูกใส่โคนครับ
อ่า อ๋อและนั่นแหละคือตอนที่ฉันตกหลุมรักเขานะจ๊ะ
ที่รักขอวานิลาใส่โคนลูกหนึ่งสิ วันนี้ร้อนชะมัดเลย
ได้เลยค่ะจัดให้เดี๋ยวนี้เลย ฮ่านี่สินะที่เขาว่ากันว่าเรื่องของความรักน่ะ ไม่ใช่เรื่องที่คนนอกอย่างเราจะเข้าไปยุ่งได้เพราะความรักเป็นเรื่องของ คนสองคน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เรื่องที่คนนอกจะสามารถมาเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการปรึกษาเรื่องความรักกับคนอื่น หรือไปให้คำปรึกษานั้น อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดของคนสองคน เพราะสุดท้ายนั้นคนนอกก็ไม่ได้มาอยู่กับเรา และเราไม่ควรตัดสินคนจากที่เห็นภายนอก หรือเพราะได้ยินเขาพูดกันมา เพราะในสังคมนั้นก็มีแค่คนดีและไม่ดีอยู่ร่วมกันเสมอ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตนเอง และเลือกที่จะสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เหมือนเด็กช่างในเรื่องที่เลือกเรียนสายอาชีวะด้วยตนเอง แล้วก็ขยันเรียนขยันทำงานควบคู่กันไปด้วย เมื่อเรียนจบก็มีแค่ความรู้ประสบการณ์และทุน ก็สามารถประกอบธุรกิจของตนเองได้ด้วยกำลังทรัพย์และความรู้ที่สั่งสมมา จนสามารถดูแลครอบครัวและคนรักของตนเองได้ โครงการเด็กช่างสร้างชาติได้ทุนได้งานได้อนาคต ทุนการศึกษาเด็กช่างสร้างชาติ ในโครงการ เอส ซี จี Sharing the Dream โดยมูลนิธิ เอส ซี จี สำหรับนักเรียนม สาม ที่เรียนต่ออาชีวะสาขาช่างอุตสาหกรรม รับสมัครแล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี ฟาวน์เดชั่น ดอท โอ อาร์ จี